สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราจะมาสอนคนช้อปปิ้งกันนะคะ บางคนอาจจะยังช้อปปิ้งไม่เป็นในแอป Jelala นะคะ วันนี้เราจะเข้ามาช้อปปิ้งในแอป Shopee นะ สิ่งที่ทุกคนต้องเตรียมก็คือว่าโหลดแอป Shopee ไว้ในเครื่องแล้วก็สมัครให้เรียบร้อยนะคะ วิธีการสมัครที่เร็วที่สุดก็น่าจะเป็น ผูกไว้กับ Facebook ได้เลยนะคะสำหรับ แอปพลิเคชัน Shopee นะคะ เดี๋ยวเรากดไปที่ไอคอนของแอปพลิเคชัน Shopee ใน Jelala นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ มุมบนนะคะ มันจะสามารถ search ได้ค่ะ เราอยากได้สินค้าประเภทไหนเนี่ย เราสามารถพิมพ์ search หาดูได้นะคะ แล้วก็เปรียบเทียบราคานะคะ ใน Shopee เนี่ยก็จะมีสินค้าเนี่ย คล้ายๆกันหลากหลายราคาเลยนะคะอ่าและบางตัวเนี่ยส่งมาจากจีนก็มีนะคะ ส่งมาจากต่างประเทศก็มีนะคะ ก็ลองเปรียบเทียบราคากันดูนะคะ อย่างของเราอะค่ะอ่าวันนี้จะมาซื้อป้ายให้ดูนะคะ ก็ มองมองป้ายไว้หลายร้านเลยนะคะ เป็นป้ายสำเร็จนะคะ ก็เลื่อนดูแล้วก็เปรียบเทียบราคานะคะ ว่าร้านไหนราคาโดนใจเราที่สุดนะคะ เมื่อได้ร้านที่ราคาถูกใจแล้วก็สินค้าถูกใจแล้วเนี่ยอ่าเราก็ลองอ่านรายละเอียดของเขาดูนะคะ แล้วก็ เลือกสเปคนะคะว่าเราต้องการแบบไหนนะคะ ถ้าเกิดร้านนั้นๆนะคะ มีอ่าตัวเลือกให้เลือกนะคะ เมื่อได้แล้วนะคะ ก็กดสั่งซื้อสินค้าได้เลยค่ะ เลือกกดชำระเงินได้เลยนะคะ มองไปด้านบนนะคะ จะมีให้เลือกที่อยู่ค่ะอ่าบางครั้งเนี่ยบางคนจะคีย์ที่อยู่ไว้หลายหลายที่แล้วนะคะ เราก็สามารถเลือกที่อยู่ได้ว่าจะให้ส่งไปที่ไหนนะคะ แล้วก็มีเพิ่มที่อยู่ใหม่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะ เลือกขนส่งนะคะ บางที่จะมีให้เลือกขนส่งหลายที่นะคะ บางที่ก็จะมีที่เดียวนะคะอ่า ต่อมานะคะเลือกวิธีชำระเงินนะคะ มองมามุมด้านล่างนะคะ จะมีสีแดงๆอยู่นะคะ เลือกวิธีการชำระเงินนะคะ วันนี้ก็จะง่ายๆหน่อย เราจะเลือกการเก็บเงินปลายทางนะคะ ง่ายสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ไม่สะดวกโอนเงินนะคะ อันนี้จะเป็นแล้วแต่ร้านนะคะ ว่าร้านไหนจะมีรองรับบ้างนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอให้สนุกกับการช้อปปิ้งนะคะ ผ่าน Jelala นะคะ